แคปเจอร์ แคปเจอร์ มองกล้องทีละ แคปเจอร์ หมอเขาเฮ็ดหยังให้
ย
าแก้อักเสบ ยาหยอด ยาอันนั้นตัน
แล้วว่าเป็นหยัง
ว่าท่อน้ำตา ท่อน้ำตาตัน ท่อน้ำตามันตันแล้วก็อักเสบ ต้องนวดตรงนี้ นวดตรงนี้ จั่งค่อยนวดหัวตา ใช่ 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 ค่อยนวดให้ อุ๊ก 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 มุง มุง อุ๊ก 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 คนมองมองว่า มา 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 มา
มีเสียง เอา ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เสียงอยู่ไหน เสียง เสียงอยู่ไหน เสียง ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงในนักร้อง เออ สิเป็นนักร้องคืออีปายบ่ สิเป็นนักเต้น หรือสิเป็นนักเต้น หรือสิเป็นนักร้อง
นักร้อง
วันนี้เป็นนักร้องว่ะ
บ่
ฮะ
บ่ล่ะ
กุ๊ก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  มองมองเอ้ย มอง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  ฮะ คนมองมอง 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 คนมองมองเอ้ย คนมองมอง จ้าเอ มองมองเอ้ย มองมองเอ้ย จ้าเอ จ้าเอ ใช่ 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 ใช่
มีแต่คนมาหยอกบ่เป็ด
คนมองมอง ไอ้มอง ไอ้มอง ฮะ
เราเอามา
เออ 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 ฮ่า มอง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  อุ้งแง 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 ฮะ นะ งูแง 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 ไอ้งูแง งูแง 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 ฮะ ไอ้งูแง งูแงเอ้ย งูแงเอ้ย งูแง งูแง ไอ้งูแง งูแง